ก็ไม่บูเล่นแล้วไงกับพี่จินนี่
เรามาเล่นตลกกัน
เล่นอะไร
เรามาเล่นเอาตลกนะเจอผีก็หาเรื่องมุกตลกแล้วพูดเนี่ย
เออวะแต่เจเจเจนนี่ไม่มีอะไรนั้นอะ
เฮ้ย
พี่ภาษาไทยอะ
พี่จินนี่หวัดดีพี่ที
อะไร
มีบูยังไม่ทันลงไปข้างล่างนี้เลยอยากรู้มันมีอะไร
ก็ลองลงไปดิมันต้องเติม
โอ้ไม่สาวน้อย
ในสัตว์ <laughs> โอ้โห
เย็ดเพลงมีเพลงด้วย
เห็นผู้หญิงไม่ได้
มีเพลงไม่เอาเพลงเดี๋ยวพี่ปิดเพลงพี่ก่อนดีกว่า
ป้าเข้ากัน ทีเข้ายังเข้าไปลิฟต์ยัง
เข้ามา เข้ามาละ
ป้าภูเข้าลิฟต์
มันมืดจนไม่เห็นอะไรเลย
มิวยัง มิวขอซื้อไฟฉายกับ
เออว่ะขอซื้อไฟฉายก่อน
อะไรนะ
พี่ไม่ซื้ออ่ะพี่เดินมามันมืดนั่นแหละทำเป็นเก่ง
เออเออเก่งเยอะเก่งเยอะเดี๋ยวเจอดีนะที
เย็ดเก้มีเพลงแดนด้วยเย็ดเก้ตายหมดตี้
เออ
ไปแล้วพี่จินเนี่ย พี่จินนี่เข้าไป
หาไปฉายดีกว่า
เออ
ข้างใน
พี่รู้สึกมันมืดเกินไป
โอ้โอ้โหโอ้โหส่องสว่างแรงมาก
แล้วไหนไฟไหมอ่ะอุ้ยชอบคบเพลิง
อุ้ยเจ๊ไอไอแมวเวน โอ้โห
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่จะคบเพลิงคบเพลิงมันเท่สุด
ไม่ครบพงครบเพลิงแล้วที ตาย ตายยกตี้เลย
พี่วิ่งมาพี่ก็จะตายไม่เอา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 
พวกเราไปซื้อ พี่ที เราตายแล้ว
พี่รอดพี่รอด
ตายเหมือนกันฮะ
พี่รอดพี่รอด
ต้องใช้ speed coil อะ
พี่
วัด
พี่ได้หนึ่งร้อยสิบบาทอะหนึ่งร้อยสิบหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยสิบบาทก็ถือว่าคุ้มอยู่
ไม่คุ้มเลยเพราะพี่ก็ไปซื้อไฟมาเนี่ยร้อยเก้าเก้าบาท
เอ อ ไป ready go ต่อ
มันมาอยู่นะ
มีของฟรีไหมเนี่ย
โอ้ยล้มไม่มี
ไอ้แบบนี้มีของฟรี
ไม่มี
แบบไฟฟรีสักอันอ่ะ
ไม่มี
โอ้จบแล้ว
มันมีแต่ต้องซื้อ
ไม่เพลงหรอเพลงมันน่ารำคาญอ่ะ
จินนี่ไปแล้วเหรอ
เออบายแล้วมันมัน
มีบูมาแล้ว
มันมีแต่ต้องซื้ออะ
โอ้โหพี่รู้สึกพี่ไม่อยากไปพี่อยากไปแล้วโดนตบพี่ไม่ได้ตังค์พี่อยากได้ตังค์
เออ โอ้ยบ้ามาเร็ว โอ้ยโอ้ยติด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 
หาตรงที่ผีไม่ตบพี่นะพี่เอาจากเดานี้นะห้องนี้จะไม่มีผีพี่ขอยืนอยู่ในห้องนี้เพราะพี่ว่าผีมันจะไม่ยุ่งมา
เออ แล้วแต่เลย
มีบูอยู่ด้วย
เจนนี่เจนนี่อยู่ในห้องห้องแนนนั้นนะเอ้ยล่วงเอ้ยผีอะไรอะ
อย่าล่อผีมาพี่จะแอบในห้อง
โอเคจีล่อมาเนี่ย
รอมันมา
เริ่มมีพูดแล้วเจนนี่อยู่นี่จียังไม่ได้ล่ออะไรเลย
เอาพี่จินนี่อยู่กับมีบูนี่นะมีบูจะตามพี่บูไป
ไอ้ลุงเซน
มีคนตายละ
คุณเซนโอ้โห
แล้วผู้ผู้หญิงจะมาจูบหน้าพี่ไหมเอาไม่ใช่
<laughs> ไหนคุณผู้หญิง ทุกที่อยู่ไหน
เห็นเสื้อพี่เด่นเกินมันมาก่อตามพี่เลย
ไม่เห็นทุกทีเลยอ่ะอ๋อเห็นละ
แอบนะ จะล่อผีมา
เอ้ยไอ้บ้า ไอ้พวกเนี้ย
พี่จินนี่พี่จินนี่มันตาย
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟทุกคนปิดไฟปิดไฟ
พี่มา
ปิดไฟ
พี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ววิ่งไปแล้ว
เจ๊พี่ไม่ตาย
แน่
ได้ตังค์มาแล้วคนเดียว
รอดอะครับ
มีบูก็ไม่ตาย
คนมันหล่อเท่จริงๆเลย
นี่เพลงปัญญาอ่อนใช่ไหม
เออ
หนักใจกับเพลงว่ะ
พวกเราเป็ดกันเถอะ
เอาเต้นด้วย
พี่ที่เห็นคนที่ใส่หมวกสองชั้นไหม
อืม
อันนั้นแหละมีกู
อีลุงเซน
โอ้ถ้าเราโดนเลเซอร์เราไม่ตายหรอเนี่ยโอ้
ก็ไม่ตายสิลองเหยียบดูสิ
โอ้ไม่ตายโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะหาห้องที่แบบแอบได้ถ้าไม่มีพี่ก็จะแอบในลิฟต์
โอ้
โซนิกอ๋อพี่เคยเจอแล้วผีโซนิก
มาริโอจะปะจะ อืม ก็โอ๊ยไม่ไปดีกว่า
อยู่นี่อยู่นี่ผีโซนิกจะได้ตกไม่ได้พวกโง่มาแอบตรงนี้กับพี่เรา
ทำไม
โง่
อะไรที
อย่าแอบตรงนี้ไงปล่อยอย่าอย่าอย่าไปหา
แอบทำไม
ตรงนี้ผีได้มันตกตรงนี้
อันนี้ไอหุ่นยนต์นี่ใครเอ่ย
ตัวนี้ไง
รู้ได้ไง
พี่รู้ไง
ไอเฮียโซนิก ไม่ชอบอะโคตรน่ากลัวเลย ไอ้ยา นกเว้นเงียบๆ ไอ้เหี้ย
ฟังเสียงมันแล้วมันปัญญาอ่อนตรงไหน <laughs> รู้สึกอะ
ไอ้เหี้ย
ผีโซนิก
มันกินเหล้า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 แล้ว
พี่ที่เมื่อกี้หนูไปที่โซนิกมันฆ่าหนูเลยอ่ะ
เฮ้ยโทษทีเสียงพูดยังได้ทำไม
มันมาแล้วมันกำลังวิ่งตรงมาเลยที่หายเลยที่หายที่
พี่จินนี่เมื่อกี้หนูไปหาลงโซนิกอะพี่จิน
แอบขอบขอบอีแน่เอาแอบขอบลิฟต์ตรงนี้แอบขอบลิฟต์ตรงนี้จะได้โดน โอเคเห็นแล้ว
เช็ดเครอดว่ะ
พวกเรามีวิธีที่มีชิคไง
ใช่
หาตรงที่มุมแบบให้ขอบมันล่อตรงกลางลิฟต์แล้วผีจะออกจากลิฟต์ได้อย่างเงี้ย ผีเกมนี้มันโง่
เออ แต่แต่เสียงหัวเราะนี่โคตรหลอนอะ
เขาใส่อะไรไงเนาะไม่ใช่
อืม
น่ารำคาญ
ไม่ใช่น่ารำคาญอย่างเดียวน่ากลัว
วิวมาแล้ว มาเดียวพี่จินนี่
คุณเซนอยู่ไหน
ขอเหยียบหัวพี่จินนี่
ไม่อนุญาต
เหยียบเหยียบ
นี่ไงเหยียบกลับ
นี่นี่ไง
อะไรอ่ะ
เหยียบยกตีเอ้ยคุณอย่าไอ้ไอ้ผีไปที่ไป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 ที่อื่นไปไอ้ออกไม่ได้ ดูดิ <laughs> ออกไม่ได้
แอบขอบขอบอะแอบขอบขอบ
ตรงนี้ตรงนี้ไหมตรงนี้ไหม
ขอบขอบนะเออรอดแล้วรอดขอบขอบเลยรอด
โอเคเหยียบหัวหน่อย
แล้วก็มุมมองปกติดูใช่ รอเพื่อนตายอ่ะโยนเพื่อนจะวิ่งมาหาเรานะถ้าเพื่อนวิ่งมาหาเราเราตาย
ตัวอะไรอะ ผีอะไรอะ ผีอะไร
อยู่ด้วยพี่จินนี่พี่ที
อยู่นี่ผีอะไรอะ
พวกเราเป็นพวกมีสมองไง
พี่ผีอะไร
ไม่รู้อ่ะ
ไปดูไหม
อีหนูเปล่า
น่าจะจะไปดูก่อน
พี่จินนี่ ไอ้บูลืมซื้อของเลย
เออไม่ต้องไม่ต้องซื้อละ
คุณจงเจิญน้ำมนต์ไปน้ำมนต์ไฟเอาไปลวกปากเลยไป
ผีอะไรวะ
มีบัวร้อนมีบัวร้อน
เฮ้ย
ผีตัวอะไรไม่รู้สีแดงๆอ่ะ
ทีนี้มีบัวร้อนเย่
ฮะ
มีบัวร้อน
<laughs> หัวร้อน
มีบัวร้อน ทีนี้หัวร้อนทีนี้หัวร้อน
ไม่หัวร้อนเป้ยนี่เนี่ย ผีอะไรวะเดี๋ยวไปดูก่อน
ผีมันอะไรมันแดนในบ้านน่ะ
เออรอดเฉย
ผีโคตรกากเลยตัวเนี้ย
วัดรอดเฉย
ไม่ยอมออกจากบ้านหนีนะผีปิดบ้านนี่เนี่ยหนีอ่ะ โอเควันผีปิดบ้าน
ผีแดนอยู่ในบ้าน <laughs> หล่อเท่
อืม อืม
โอ้ ผีนี้น่าจะไม่รอดที
อืม
เตรียมไม้กางเขน
ผีเอเลี่ยน
นึกว่าสปอนบ๊อบ
เอเลี่ยนเอเลี่ยน
วิ่งเลยที เปิดไฟก่อนมองไม่ค่อยเห็นทาง
ผีเอเลี่ยนมาฆ่าหนูตาย
เฮ้ยออกไม่ได้
มันเป็นยามันเป็นยาเอเลี่ยน What the fuck
แสดงว่าแอเรียดิ ไม่ไม่ไม่ เออผีควายจะได้อยู่ตรงนี้มันไปที่อื่นวัด
อย่าล่อมันมาพี่
อยู่ไหนอะ ไม่ได้รออยู่แล้วแหละ ที่กำลังหนีมันอยู่แหละ เฮ้ยมันไปที่ขอบไม่ได้
โอ้โหมีลูกน้องเต็มเลย
ตัวอะไร เฮ้ยเพื่อนออกได้จังไงวะ เพื่อนมึงนี่หล่อเท่จริงๆว่ะ
มันดักตบบนตัวตอนนี้มันวิ่งหาพวกเราอยู่เนี่ย
พี่ทีดูมานะ
มันมันมาไม่ได้หรอก
พี่จีเน่ดูมานะ
จะได้พี่ออกไปไป
เอ้
ดูพี่จีเน่ดูมานะ
ย ทำอะไรอะ
รองเท้าโคตรกระโดดโคตรสูง
ไม่ซื้อของละเล่นต่อดีกว่าเล่นเก็บคะแนนไปเยอะๆ
อืม แต่ก็กลับมาอีกครั้งยังไม่คะแนนยังไม่ save ห้องใจไม่ผิด save นะพี่เคยเล่นอยู่บางเกมไงบางเกมอะ
save save อืมคะแนนนี้ save เนี่ยคนมันหล่อเท่จริงๆเลยว่ะเปิดไฟหน่อยเหอะ
รถปูนปูน
แดงจัดเลย
ทุกคน พี่ทีเห็นไหมมิวซื้อรองเท้ากระโดดสูงนะ
เออรู้แล้วเห็นละ
อันนี้อันที่สองอันนี้อัน
ออกไหม พี่สปอนบ๊อบหรือเปล่า
ไหนพี่บอก
สปอนป๊อป
หรือเปล่า
พี่ไม่ไปพี่มันมืด
จินนี่จินนี่หนีเลยตอนนี้
ไม่มี แอบบ้านคาวบอยอ่ะ
เฮ้ย
พี่ทีแอบบ้านคาร์บอยเหรอ
อืมอืมแอบบ้านคาวบอย
จินนี่โคตรควายเลยกระโดดตกแมป ไอ้บ้า
แอบบ้านคาวบอยกัน
ปิดไฟก่อน มันจะได้ไม่ต้องเห็น
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
ไม่รู้อะ
พี่ที พี่ทีแอบบ้านคาร์บอยใช่ไหม
อืม
มิวก็แอบบ้านคาร์บอย สวัสดีพี่ที
อืมอ่ะ อืม
เห็นมิวถือไฟไหม เรียกว่าเรียกหนูว่าไอเจนใส่แว่น
ไม่เรียกละ มีใครเห็นฉันไหมฉันอยู่ตรงนี้ อยู่แม่งบูมเลย
พี่ใครอยู่
คนมันหลอดเฮ้ ไฮ
Siren Head
Siren Head
ใช่
โอ้ยเป็ด อีเปรตอีเป็ดแจ็ค
เจ็บคอ
เฮ้ยโบตาลินเทปพวกเราชุด
ใครมันล่อมาทางนี้
Siren Head แม่งเออเนี่ยติดมา
เราจะแน่รู้อยู่เลยบ้านเขาบอยกับพี่พีทำไมรู้เห็นซาเลนเฮดอ่ะ
ควาย เออ เออเหยียบหัวทุกคนแม่งเลย <laughs> หลอดเท่ โอ้แม่งอึดอัดอ่ะอึดอัด
เดี๋ยวเจ็บคอ
รีบเปิดไวๆไปแล้วเด้อไม่อยู่เอ้ยอันนี้จำได้เลย Jeff the Killer
มันอยู่บนไหน
มันอยู่ข้างบนนั่นแหละ
ข้างบนเหรอ
ฉันยังจำได้ดีวันมันเป็น Jeff the Killer อันดับแรกเลยต้องวิ่งก่อนวิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลย
เนี่ยนี่ปลอดภัย
จะได้อยู่ข้างบน <laughs> เฮ้ยว่าไงมีใครอยู่ไหม คนน่าจะฉลาดอีกเหี้ยปิดไฟปิดไฟปิดไฟ คุณผู้หญิงปิดไฟ เอ้ยที่มีคนขึ้นไปข้างบนหลังคาเลย หวัดดีมีครู
พี่จีเน่สวัสดีพี่จีเน่
เฮ้ย ใครมันตีเจนนี่วะ เกือบตาย
ก็ผีไง
ผีอะไรอะ
เจฟไง
เจฟ ใช่เหรอ
พี่ทีหวัดดีพี่ทีหวัดดีพี่ทีเมื่อกี้พี่ทีปีนก่อนรู้ทำไม
อืม ไอ้เก่ง
เพื่อนอย่าล่อมา เดี๋ยวจะไล่
หวัดดีพี่ทีหวัดดีพี่ที
ตบละ อีแบบ
เดี๋ยวแกมาอยู่บนหลังคา
พี่ทีเมื่อกี้ว่าเห็นพี่ทีปีนขึ้นมาบนเนี้ย
ไม่ทำอะไรอยู่บนหลังคาปะ
เช็ดรอด
พี่ที เห็นพี่ทีปีนทางเมื่อกี้
เย้แกทุกคนเลื่อนรถช่วยวิ่งไปเลย
บายบาย